ลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกันกับคุณวรุตรุ่งขำนะคะจาก YLG Bullion and Futures ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวรุตค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอิงครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสัญญาณเป็นบวกไปทั้งหมดเลยนะคะ ในตลาดอนุพันธ์เราเห็น Set Index ก็ปรับตัวบวกขึ้นมานะคะ การประกาศผลประกอบการของ Finance มาก่อนแล้วนะคะ ทยอยออกมานี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย วันนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มแบงก์จะเป็นกลุ่มที่หนุนดัชนีเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสหรัฐอเมริกาก็พาเวลก็ยังเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่เร่งรีบขึ้นดอกเบี้ย QE ใช้เหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจอกับภาวะของเงินเฟ้อ ปัจจัยเหล่านี้นะคะ จะทำให้ภาพต่างๆของการลงทุนในตลาดอนุพันธ์ยังไงต้องถามคุณวรุตแล้วนะคะ กลยุทธ์อย่างไหนนะคะ ปัจจัยอะไรที่เราต้องติดตามบ้างคะ
ครับ ต้องบอกว่าวันนี้ตลาดหุ้นบ้านเราได้รับอานิสงส์นะครับจากกลุ่มธนาคารที่มีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นครับ วันนี้เลยในส่วนของแบงก์ทิสโก้มีการเปิดเผยผลประกอบการในส่วนของ
ค่ะ
quarter 2นะครับถือว่ามีสัญญาณออกมาดี สอดคล้องกับที่ตลาดมีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้ครับ กำไรใน quarter 2เนี่ย เติบปรับขยายตัวประมาณ 5.5% ถ้าเทียบเป็น quarter นะครับก็ถือว่าปรับตัวลดลงจาก quarter 1เล็กน้อยแต่ถ้าประมาณการจากผลกำไร ทั้งปีเนี่ยตัว Tisco ยังเติบโตได้ประมาณ 25% year on year นะครับก็เลยยังคงทำให้มีการคาดการณ์ว่าทิศทางผลประกอบการของกลุ่มธนาคารที่จะทยอยประกาศออกมาน่าจะสดใส สอดคล้องกับหุ้นกับทิศทางของตัว Tisco นะครับนอกจากนี้ครับข่าวที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมีการจับมือกับในส่วนของแบงก์ไทยเพื่อออกมาตรการพักหนี้แล้วก็พักเงินต้นนะครับ
ค่ะ อืม
ทำให้นักลงทุนเริ่มคลายความวิตกกังวลครับว่ามาตรการจากทางภาครัฐกับธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะขอให้มีการปรับลดในส่วนของเพดานอัตราดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้รายย่อยลูกหนี้รายใหญ่ของธนาคารแล้วก็ในส่วนของกลุ่มนอนแบงก์ต่างๆที่มีการปล่อยกู้ออกไปเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีความชัดเจนเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยกับธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับเลือกที่จะใช้ในส่วนของมาตรการการพักหนี้แล้วก็พักดอกเบี้ยแทนนะครับสถานการณ์ดังกล่าวเลยทำให้ความวิตกกังวลต่อแรงกดดันจากธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะบีบให้แบงก์พาณิชย์ลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับก็เริ่มบรรเทาเบาบางลงครับแล้วก็ไปหาทางออกโดยการใช้การพักหนี้เงินต้นแล้วก็ในส่วนของพักดอกเบี้ยแทนนะครับก็เลยทำให้กลุ่มธนาคารมีสัญญาณ
อืม อืม ค่ะ
ค่อนข้างสดใส
อืม
ซึ่งกลุ่มแบงค์ครับถ่วงน้ำหนักในตัว Set 50 Index Future ค่อนข้างมากด้วยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลพยุงในส่วนของดัชนีตลาดหุ้นของไทยเอาไว้แล้วก็ส่งผลต่อ
อืม
Set 50แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเราดูการเคลื่อนไหวต้องบอกว่าแม้ว่ากลุ่มแบงค์จะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับ แต่วันนี้เองจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด
อืม
-19 รายใหม่ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับจำนวนยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยยังคงมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น วันนี้เสียชีวิตถึง 98 รายนะครับแล้วก็
ค่ะ
ยอดเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 3,032 รายซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าวิตกกังวลทีเดียวครับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยบวกขึ้นมา
อืม
9,186 รายซึ่งถ้าเราดูตั้งแต่ ช่วงที่ผ่านมานะครับย้อนหลังไปประมาณ4วันทำการเนี่ยเราพบว่า2วันแรกมีตัวเลขต่ำกว่า 9,000 2 วันแล้วก็2วันถัดมาเนี่ยรวมถึงวันนี้ด้วยนะครับตัวเลขกลับมายืนเหนือระดับ
ค่ะ
9,000 นิดๆอีกแล้วนะครับก็เลยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ยังคงทำให้หลายคนกังวลครับ ว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในไทยเองน่าจะยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงถ่วงในส่วนของการขยับขึ้นของดัชนีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันภาพรวมการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจของไทยซึ่งในส่วนวันนี้
อืม ค่ะ
World Bank หรือธนาคารโลกครับก็มีการปรับในส่วนของการคาดการณ์การขยายตัวของ GDP ของไทยลงนะครับก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่า GDP จะขยายตัวประมาณ 3.4% แต่ล่าสุดก็มีการปรับลดคาดการณ์ลงมาเหลือประมาณ 2.2% ครับทิศทางดังกล่าวทำให้ตัว
อืม
Set 50 Index Future มีสัญญาณของการขยับขึ้นได้ไม่ไกลแม้ว่าจะได้แรงหนุนจากตัวกลุ่มธนาคารนะครับเรายังมองว่าโดยภาพรวมของดัชนีแม้ว่าจะเริ่มเห็นสัญญาณของการดีดตัวหรือการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ยังมีปัจจัยกดดันค่อนข้างเยอะครับอาจจะทำให้ดัชนีฟื้นตัวหรือ
อืม
rebound ได้ไม่ไกลในระยะสั้นเรายังแนะนำว่าเป็นลักษณะของการลงทุนในกรอบครับคุณอิงอาจจะอาศัยจังหวะที่ดัชนี
อืม
rebound หรือฟื้นตัวขึ้นเปิดสถานะขายนะครับให้แนวต้านไว้ในระดับ 941 ถึงระดับ 947 จุดครับถ้าตัวดัชนี
ค่ะ
S50 U21 ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไม่ผ่านหรือไม่สามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้นะครับการถือสถานะขายดูเหมือนว่าจะยังคงได้เปรียบนะครับถ้าดัชนีอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับ ให้จับตาดูแนวรับแรกนะครับในโซนระดับ
อืม
929 จุดซึ่งเป็นในส่วนของระดับต่ำสุดในช่วงที่ผ่านมาครับแล้วก็เป็นฐานของดัชนีหลังจากเขาสามารถ break out หรือว่าผ่านกรอบที่เป็น channel ขาลงขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ
ถ้ายืนไม่อยู่จริงๆเรามองว่าดัชนีอาจจะอ่อนตัวและย่อตัวลงมาต่อหาระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาในโซนระดับ
อืม
920 จุดครับทั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากดัชนีปรับฐานและอ่อนตัวลงมาค่อนข้างลึกนะครับก็เลยเห็นจังหวะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นแต่ก็ยังเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็ปัจจัยลบค่อนข้างมากครับดังนั้นแล้วช่วงนี้ยังคงเน้นทำกำไรระยะสั้น
อืม
แม้ว่าดัชนีจะ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้แต่ว่า ถ้าเทียบจากช่วงที่ผ่านมาการดีดตัวหรือการฟื้นตัวขึ้นถ้ายังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับก็อาจจะทำให้ดัชนีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมาเพื่อสร้างฐานหรือสะสมกำลังให้แน่นมากกว่านี้ครับซึ่ง
อืม
เรายังมองนะครับว่าถ้าตลาดหุ้นหรือว่าตัว Set 50 Index Future เนี่ย S50U21 อ่อนตัวลงมาไม่มีโลต่ำกว่าระดับ 920 น่าจะมีลุ้นที่ดัชนีจะพยายามสร้างฐานหรือว่าพยายามแกว่งตัวในรูปแบบของไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับดังนั้นถ้านักลงทุนท่านใดที่รับความเสี่ยงได้สูงครับสามารถเข้ามาเปิด
อืม
long position ที่โซนแนวรับสำคัญระดับ 920 จุดได้ครับถ้าหลุดก็ให้
อืม
stop loss หรือตัดขาดทุนครับก็อาจจะใช้จังหวะจากการแกว่งตัวหรือการเหวี่ยงตัวเนี่ยเป็นการทำกำไรระยะสั้นไปก่อนครับในช่วงนี้
อืมค่ะก็คืออาจจะเป็นช่วงสั้นๆจากปัจจัยของ Finance ที่ตอนนี้มันเข้ามาหนุนตลาดด้วยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าหมดระยะนี้ไปนะคะการอ่อนตัวลงของตัว Set 50 เนี่ยเรายังเห็นอยู่นักลงทุนต่างชาติก็ขายเยอะไหมคะช่วงนี้
ครับในส่วนของนักลงทุนต่างชาตินะครับยัง short สุทธิในฝั่งตลาด tfex นะครับแล้วก็ยังมีลักษณะของการขายสุทธิในฝั่งตลาดหุ้นนะครับถ้าเป็นในส่วนของฝั่งตลาด
อืม
tfex เนี่ยมีการ short ประมาณ 5,569 สัญญาครับแต่ว่าในฝั่งตลาดหุ้นขายไม่เยอะครับ
อืม ค่ะ
886.91 ล้านบาทครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่า
อืม
ประเด็นเกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 ในไทยยังทำให้ทิศทางฟันโฟหรือเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังคงชะลอในส่วนของการไหลเข้ามายังตลาดหุ้นของไทยอยู่นะครับแล้วก็จะเห็นในส่วนของนักลงทุนต่างชาติมีลักษณะของการ short ในฝั่งตลาด tfex เพื่อเป็นการทำกำไรในทิศทางขาลงในช่วงนี้ครับ
อืมค่ะวันนี้เราก็อาจจะต้องดูในช่วงเวลาที่มีการประกาศผลประกอบการแบงค์นะคะ Finance ต่างๆด้วยนะคะถ้าเกิดว่าสัญญาณปัจจัยเหล่านี้เริ่มหายไปเราจะไปหาปัจจัยอีกตัวหนึ่งที่พอจะเป็นปัจจัยหนุนไหมคะเรื่องของสมุย plus โมเดลเรื่องของ10อีก10จังหวัดที่เตรียมที่จะเปิดการท่องเที่ยวในไทยอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาเป็นปัจจัยบวกได้ไหมคะสมุย plus
ครับยังถือว่าเป็นปัจจัยบวกได้ครับคุณอิงเพราะว่าในส่วนของโครงการดังกล่าวยังคงดำเนินแล้วก็ยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะต้องจับตาดูครับว่าโครงการสมุยพัฒน์โมเดลจะสามารถเปิดดำเนินการได้ตามที่รัฐบาลกำหนดหรือวางเป้าหมายเอาไว้หรือเปล่านะครับ
อืม
ขณะที่ในส่วนของทางกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามเพิ่มในส่วนของเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยค่อนข้างมากนะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของสิ่งที่นักลงทุนจับตาเนี่ยก็คือแนวโน้มการแก้ปัญหาหรือการลดภาวะการระบาดของโควิด
อืม ค่ะ
-19 นะครับซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยยังคงเชื่อครับว่าถ้ามีการตรวจเชิงรุก มากๆก็น่าจะทำให้การควบคุมสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 เนี่ยอยู่ในวงจำกัดนะครับแต่อาจจะต้องรอดูท่าทีของทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะมีนโยบายในลักษณะดังกล่าวออกมาชัดเจนอย่างไรครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูจากข่าวจริงๆดูเหมือนว่าการตรวจโควิดณปัจจุบันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับก็เลยทำให้
อืม
ผู้ป่วยหรือว่าผู้สงสัยจะป่วยเนี่ยก็ไม่ได้แน่ใจในส่วนของสถานการณ์และก็ทิศทางดังกล่าวรวมทั้งเริ่มมีกระแสข่าวออกมาในลักษณะที่ว่าณปัจจุบันเนี่ยไม่มีการตรวจให้กลุ่มแรงงานต่างด้าวนะครับซึ่งหลายคนกำลังประเมินครับว่าถ้ามีการตรวจให้คนไทยแต่ว่าไม่ได้ตรวจให้กับแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในไทยเนี่ย
อืมอืม
สุดท้ายแล้วสถานการณ์การระบาดของโควิด
อืม
-19 ก็จะยังคงดำเนินแล้วก็ยืดเยื้อต่อไปซึ่ง
อืม ค่ะ
การคาดการณ์จากนโยบายทางด้านสาธารณสุขแล้วก็การบริหารจัดการเกี่ยวกับโควิด -19 เนี่ยจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นแล้วก็การคาดการณ์ต่อแนวโน้มต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ต่อทิศทางตลาดหุ้นไทยได้เหมือนกันครับ
อืมค่ะต้องติดตามกันเป็นระดับนะคะแต่ว่าเราก็ยังมีปัจจัยบวกในประเทศนะคะการเปิดเมืองท่องเที่ยวบางเมืองเท่านั้นก็น่าจะ สามารถที่จะ รองรับนักท่องเที่ยวได้ที่รับวัคซีนแล้วด้วยนะคะนี่ก็ยังเป็นปัจจัยบวกอยู่แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการแพร่ระบาดด้วยเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ เราก็มีเหมือนกันสายพันธุ์เดลต้านะคะก็มีเข้ามาเหมือนกันด้วยนะคะแล้วก็แพร่ระบาดกันอย่างรวดเร็วที่บอกว่าตอนนี้กระจายตัวนะคะแล้วก็ทำให้มีผู้ป่วยเนี่ย เกิดภาวะที่เป็นภาวะวิกฤตอย่างรวดเร็วแล้วก็เข้าไม่ถึงการเข้าหาเตียงหรือว่าการรักษาในโรงพยาบาลอันนี้ก็เลยทำให้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นตัวที่เข้ามารบเร้าแล้วก็กดดันอยู่ตอนนี้ข้ามไปดูกันที่ตัวของทองคำกันบ้างนะคะสำหรับทองคำตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นโอ้โหราคามาดีนะคะหลังจากผ่าน 1,800 มาแล้วก็มาเมื่อวานนี้อีกนะคะเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็โอ้โหพุ่งขึ้นไปอีกนะคะต่อเนื่องนะคะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ปัจจัยไหนที่เรายังคงต้องตามแล้วก็กลยุทธ์แบบนี้จะเป็นแบบไหนคะ
ครับสำหรับทองคำครับได้รับอานิสงส์อย่างชัดเจนนะครับหลังจากคุณโจโรม พาวเวลประธานเฟดออกมากล่าวต่อสภาคองเกรสครับว่าสัญญาณเกี่ยวกับการชะลอในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลดวงเงิน QE หรือการปรับขึ้นในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับจะยังคงไม่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับซึ่งทิศทางตลาดแรงงานที่แม้ว่าจะมีตัวเลขการจ้างงานที่ดีขึ้นคุณเจอโรม พาวเวลก็บอกว่ายังไม่เป็นไปตามเป้าที่เฟดกำหนดหรือวางเอาไว้นะครับอัตราเงินเฟ้อที่มีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเฟดเองก็ประเมินหรือมองครับว่าเป็นการขยับหรือการปรับตัวเพิ่มขึ้นในระยะเวลาอันใกล้เท่านั้น ต่อจากนี้อีก 2-3 เดือนเนี่ยหรือระยะเวลาถัดไปเดี๋ยวเงินเฟ้อก็จะปรับลดลงมาเองนะครับท่าทีของเฟดครับสะท้อนให้เห็นว่าภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวจากตลาดแรงงานแล้วก็เงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเฟดเองยังไม่ใช้เป็นปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินณปัจจุบันนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนในตลาดทองคำเนี่ย คลายความวิตกกังวลต่อแนวโน้มการกลับมาคุมเข้มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของเฟดนะครับ
อืม
มุมมองดังกล่าวก็เลยทำให้ทองคำมีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับแต่เนื่องจาก หลายคนยังมองเขาว่าการ testify หรือการแถลงต่อสภาคองเกรสของคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยเป็นการแถลงคล้ายๆกับในส่วนของนโยบายการเงินที่คุณเจอโรมพาวเวลมีการประกาศหรือมีการแถลงในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับดังนั้นประเด็นดังกล่าวถือว่าไม่ใช่ประเด็นใหม่แต่ว่าก็ทำให้นักลงทุนคลายความวิตกกังวลลงไปได้นะครับสิ่งที่นักลงทุนจับตาในระยะถัดไปก็คือในส่วนของการประชุมของเฟดในเดือนกรกฎาคมเพราะว่าการ
อืม
testify หรือการแถลงของคุณเจอโรมพาวเวลมีการทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดเองจะมีการปรับเปลี่ยนหรือจะเริ่มลดในส่วนของวงเงิน
อืม ค่ะ
QE นะครับเฟดจะมีการส่งสัญญาณผ่านการประชุมนโยบายการเงินให้นักลงทุนทราบก่อนล่วงหน้าดังนั้นถ้าการประชุมของเดือนกรกฎาคมเริ่มมีการคุยกันมากขึ้นเกี่ยวกับการปรับลดวงเงิน QE หรือว่า
อืม
จะมีท่าทีเกี่ยวกับการส่งสัญญาณในการลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลงนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งเหมือนกันครับที่กลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำเพราะว่าเฟดเองก็ส่งสัญญาณหรือแสดงท่าทีชัดเจนเลยนะครับว่าปัจจุบันเฟดก็มีการหารือแล้วก็มีการคุยกันเกี่ยวกับในส่วนของมาตรการ
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับแนวทางที่จะมีการถอนหรือดึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปดังนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
หลายคนก็เลยยังกล้าๆกลัวๆในส่วนของการไล่ซื้อนะครับเราก็
อืม ค่ะ
ยัง ใช้จังหวะในส่วนของการอ่อนตัวและการย่อตัวลงมาแล้วเข้าซื้อแต่พอราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมา
อืม
เพราะว่าแม้ว่าการประชุมหรือการ testify ดังกล่าวจะค่อนข้างเป็นบวกแต่ทองคำก็มีสัญญาณของการขยับแล้วก็ยังคงเห็นในส่วนของแรงขายกลับลงมาในบางช่วงเหมือนกันครับ
อืมค่ะดังนั้นกรอบความเคลื่อนไหวทองคำในช่วงเวลานี้จะอยู่สักประมาณเท่าไหร่คะแล้วก็กลยุทธ์อาจจะเป็นฝั่งไหนเป็นหลักคะ
ครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับเราแนะนำเป็นการเปิด long position หรือการเปิดสถานะซื้อนะครับเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับจากกราฟเราจะเห็นว่าราคาแกว่งตัวอยู่ในกรอบในทิศทางที่เป็นขาขึ้นอยู่ในกรอบดังกล่าวมาประมาณ2สัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับทั้งนี้เนี่ยแกปหรือกรอบแนวต้านด้านบนไม่ได้ไกลมากครับแต่ว่ากรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยมีสัญญาณของการเฉียงขึ้นนะครับเราก็เลยให้แนวต้านระยะสั้นไว้ที่บริเวณ 1,834 1,839 ครับถ้าราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นไปก่อนแล้วไม่ผ่านแนะนำให้แบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงก่อนนะครับสำหรับคนที่มีทองคำแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีอย่าเพิ่งไล่ซื้อครับเรามองว่าถ้าไม่ผ่าน
อืม
1839 1834 ราคาน่าจะย่อหรืออ่อนตัวลงมาครับแนวรับแรกที่เป็นจุดเข้าเสี่ยงซื้อก็คือบริเวณ 1,818 1,812 นะครับเป็นจุดที่ราคาเคย
อืม
breakout แล้วก็เคยผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวขึ้นไปแล้วเกิดแรงซื้อตามนะครับถ้าราคาย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าวสามารถเข้าซื้อได้บางส่วนแต่โซนที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ควรหลุดก็คือกรอบของ
อืม ค่ะ
Channel ที่เป็นเทรนขาขึ้นด้านล่างหรือเป็นเส้นแนวรับด้านล่างนะครับจะอยู่บริเวณ
อืม
1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับถ้าหลุดลงมาเนี่ยแนวโน้มและโมเมนตัมในเชิงบวกจะเสียไปนะครับดังนั้นถ้ารับความเสี่ยงได้สูงก็ใช้ 1812 เป็นจุดแรกแต่ว่าถ้า โซนปลอดภัยหรือมีทองคำอยู่แล้วจะเก็บเพิ่มก็ให้ใช้โซน
อืม ค่ะ
1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแล้วก็
อืม
อาจจะแบ่งขายเมื่อราคาเหวี่ยงตัวหรือดีดตัวเข้าใกล้กรอบแล้วก็ channel ด้านบนครับ
อืมค่ะก็แต่ว่าลักษณะของการเปลี่ยนแนวโน้มตอนนี้เกิดขึ้นหรือยังคะมีการ เห็นสัญญาณหรือว่าแนวโน้มชัดเจนหรือยังคะสำหรับทองคำในช่วงนี้
ครับสำหรับระยะสั้นนะครับราคาเนี่ยกลับมามีสัญญาณในโมเมนตัมในเชิงบวกแล้วครับหลังจากก่อนหน้านี้ราคาหลุดกรอบแล้วก็
อืม
channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นลงมาค่อนข้างแรงนะครับพอหลุดลงมาเนี่ยราคาก็พยายามทรงตัวแล้วก็สร้างฐานจนเริ่มเห็นในส่วนของการยกในส่วนของระดับสูงสุดแล้วก็ยกในส่วนของระดับต่ำสุดขึ้นครับก็เลยทำให้ทิศทางและโมเมนตัมในระยะสั้นราคาทองคำกลับมามีสัญญาณในเชิงบวกอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะขึ้นได้ไกลมากน้อยแค่ไหนก็ต้องอาศัยในส่วนของปัจจัยพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐประเด็นความตึงเครียดระหว่างประเทศระหว่างสหรัฐกับจีน
อืม
รวมถึงในส่วนของการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นๆอย่างเช่นทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐหรือการเคลื่อนไหวของตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามาขับเคลื่อนราคาทองคำทั้งสิ้นครับ
อืม ค่ะวันนี้ก็ครบถ้วนนะคะวันนี้ครบถ้วนเลยสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในตลาดอนุพันธ์นะคะต้องขอขอบคุณคุณวรุตนะคะที่มาแนะนำการลงทุนให้กับแฟนรายการชุมชนนักลงทุนค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณวรุตรุ่งขำนะคะจาก YLG Bullion and Futures นะคะให้กลยุทธ์